นกแก้วลมหรือ Pungbaek นะครับ ยินดีด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้ตัวนี้ไปนะ arena ของเพื่อนๆจะง่ายขึ้น 100%เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาให้ดูตัวหนึ่งที่ใช้ใน arena กันค่อนข้างสะดวกนะหรือ Pungbaek นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวต้องขอขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับที่เป็นสมาชิกกันมาด้วยนะครับตัวช่องของเรามีระบบ member แล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ทำให้ Two Noobs สามารถที่จะทำคอนเทนต์สนุกๆต่อไปได้นะครับ นี่ก็เป็น member ล่าสุดของเรานะคุณสาคุณไส้หมูคุณปองปั้นนะครับคุณปอโอนิตคุนะครับก็ เราต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ทำให้เราสามารถทำคอนเทนต์สนุกๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็สมัครเพิ่มกันได้เป็นการสนับสนุนกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรีวิวของตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ทำไมมันถึงเป็นตัวที่ arena มันมากนะครับ เพราะว่าตัวนี้มี skill ในการแบบว่าฆ่าศัตรูให้ตายไปเลย แล้วก็ทำ damage หมู่ได้อย่างรุนแรงด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะสำหรับเจ้าตัว Pungbaek หรือนกแก้วลมนะครับ ก็เป็น monster ธาตุลมนะครับ เป็นสาย HP นะ ไม่ใช่สาย Attack นะครับ แต่สังเกตดู HP ก็จะเยอะตามสายเป็น monster 5 ดาวนะ แต่ว่า Attack เนี่ยก็จะอยู่ที่ 812 นะครับ Attack ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวสำหรับตัวนี้ถึงแม้เป็นสาย HP ก็ตามนะครับ speed 103 speed ต้นถือว่าสวยดีเดียวตามตระกูลนกแก้วเลยนะครับ แล้วตัวนี้ก็แนะนำให้ทำ crit rate กับ crit damage 197 ด้วยนะครับตัว skill ทำไมตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าเล่น arena ได้มันสะใจมาก เพราะว่า 1 เลยนะครับมีตัว Leader Skill ที่เป็น Critical ก็ใช้งานพอได้นะแล้วก็ Lightning of Cycle เนี่ยอันนี้เป็นท่า 3 นะครับ ท่านี้เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ ก็คือจะทำ damage แรงๆ ลงไปเนี่ยหนึ่งเป้าที่เป้าหมาย แล้วก็ทำการกระจายคือฟ้าผ่าเธอ 1 ทีก่อน แล้วก็กระจายสายฟ้าด้วย damage ต่ำกว่า 50%นะครับผมให้กับตัวเนี่ยด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงแรกแล้วศัตรูตายเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มโบนัส damage ให้กับฟ้าผ่าที่ตามลงมาด้วยนะฮะ แล้วศัตรูที่โดนฟ้าผ่าตรงนี้คือตายแล้วชุบไม่ได้เลยนะ ถือว่าเอาเรื่องพอสมควรนะครับ ถ้า2 North Star Wisdom นะครับ เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส 75%ที่จะลบ buff ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาส 75%ในการทำให้ศัตรูติด debuff ปีกแดง ก็สำหรับตัวนี้เป็นท่าทำ damage ที่ดีก็แล้วกันนะครับ ก็ท่านี้ cooldown 3 turn นะท่านี้ cooldown อัพเสร็จเหลือ3 turn เหมือนกันแล้วก็เพิ่ม damage ด้วย แล้วก็ damage base ของท่านี้ค่อนข้างแรงมากนะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้ก็3 turn เหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยท่านี้การันตี crit ด้วยนะครับ เจ๋งมากทีเดียว ยินอย่าง Attack นะครับ ท่านี้ก็เป็นการโจมตีศัตรู1เป้าทำให้หลับ2 turn ตัดจังหวะได้นะครับ แต่ตัวนี้ส่วนใหญ่เป็นตัวที่เอาไว้เล่นใน arena เปิดตู้มแล้วผ่าแล้วก็โจมตีแรงๆเลยนะ ส่วน Artifact นะผมแนะนำให้เป็นแบบถ้าเล่นใน arena นะครับ ตัวนี้ทำเป็น Rage กับ Blade ได้เลยนะครับ ก็ทำเป็น damage แรงๆ ไว้ได้เลยนะ ตัว Artifact นะครับผม อันนี้อยากให้เน้นเป็น Critical 100%ตัว Artifact นะครับ ก็เน้นเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวเนาะone turn single target อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เพิ่ม critical damage ใส่เป้าหมายเวลาที่ศัตรูมี HP เยอะๆ อันนี้ก็ช่วยได้นะครับสำหรับทางขวานะ first attack เนี่ยสำคัญนะครับผม แล้วก็การเพิ่มคลิตัว skill 3 ก็สำคัญนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรอะไรที่เป็น option ในการตี crit เยอะๆเนี่ยอันนี้ก็สำคัญกับตัวนี้ค่อนข้างมากเลยนะแต่เราลองเอาไปเล่นกับทีมกันนะครับมาเดี๋ยวเราลองมาเล่นดูใน นี้ครับใน arena นะตัวเนี้ยคือแบบว่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเผาปีกได้ <laughs> ง่ายดายมากขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้เราเล่นในแง่ของแบบการเผาทรัพยากรนะเดี๋ยวเราลองมาดู demo ของทีมนี้กันนะครับก็เนี่ยเราก็จะมีตัวที่เป็น leader skill อย่างเจ้าตัว Fairy King ธาตุน้ำใช่ไหมครับแล้วก็เอาโพล่าเนี่ยเป็นตัวเร่งเกรดให้ทีมนะมีสลัดน้ำอีกตัวหนึ่งตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับฟ้าผ่านะฮะนี่ท่า3นะ Lightning of Circle ครั้งแรกผ่าไป1เป้านะครับแล้วก็มันจะทำ damage ตามกับเป้าที่เหลือนะเห็นไหม นี่เห็นไหม90,000ได้ไหมแล้วตัวที่เหลือก็จะโดน damage กระจายออกมาด้วยนะถ้าเกิดว่าเป้าหมายตายนี่ใช่ไหมมันก็จะกระจายออกมาพร้อมกับโบนัสอีก 50% นะครับ ไหนเราลองมาซัดกับเลเวล100ดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะ เนี่ย arena จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับก็คือแบบเผื่อใครแบบโดยเฉพาะวัยทำงานนะที่แบบว่าแบบไม่มีเวลาเล่นเยอะอย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับเราลองนี่นะครับยิงใส่นี้เลยนะ เอาใส่ Paladin นะครับปึ๊บไปยัง 40,000 กว่าใช่ไหมเนี่ยแล้วอันที่เหลือเนี่ยเห็นไหมว่า damage จะค่อนข้างแบบคือตายตัวคือครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับของเจ้าตัว damage ที่ทำได้จากการสังหารเป้าแรกนะครับนี่ก็เป็นตัวที่เล่น arena สุดมันแล้วแบบถ้าเกิดว่าไปเจอพวกตัวชุบชีวิตอย่างเงี้ยก็ผ่าพวกตัวชุบก่อนก็ได้นะครับอย่าง demon อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เนี่ย demon ก็คือว่าถ้าโดนผ่าเปี้ยงตรงนี้คือแทนที่จะกลายเป็นดาบเนี่ยคือแบบสิ้นเลยนะ <laughs> สิ้นชีพชีวาวายไปทีเดียวเลยอ่ะอันนี้แบบ พอดีโชคร้ายว่าไม่ติดเกราะแตกนะครับแต่เดี๋ยวลองผ่าที่ดูนะว่าตายไหมนะเปี้ยงเห็นไหมฮะอันนี้คือแบบว่าตายแบบสมบูรณ์แบบเลยนะ แต่ว่าจริงๆก็ควรจะต้องแบบถ้าตีตัวเกราะแตกด้วยมันจะทำ damage ได้เยอะแล้วแต่อันนี้คือแบบว่าเป้าหมายตายเลยถ้าเจอพวกนานะพวกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเลือกตัวที่จะตี ได้ด้วยนะครับแล้วก็ทีเนี้ยคือสามารถที่จะแบบ ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือตายแล้วกลยุทธ์ก็เสียไปเลยได้เหมือนกันนะครับรออีกทีนะ <laughs> เมื่อตะกี้ไม่ยอมเมื่อตะกี้มีคนไม่ยอมตายนะเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะอันนี้คือแบบว่าเห็นไหมครับว่าฝั่งศัตรูเนี่ยใช้เป็น lead HP เลยนะครับ HP แน่นๆ เปี้ยๆเลยเปี้ยก พา ลาก่อนเพื่อนตุ้ม 50,000 กว่าแล้วก็กระจายมาตรงนี้อีกคนละ 30,000 นะฮะฉ่ำๆนะแล้วก็นี่ทำ damage ต่อนะครับเห็นไหมเป็นตัวที่แบบว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยนะใน arena แบบประหยัด แบบประหยัดปีกอะไรอย่างเงี้ย พูดว่าประหยัดปีกไม่ได้ <laughs> ใช้ปีกได้อย่างคุ้มค่านะครับแล้วก็แบบรวดเร็วด้วยนะครับเห็นผลค่อนข้างไวนะครับ นี่เอาไว้เป็นทีมลุกเฮ้ยทำไมนายทำกับเราอย่างเงี้ย <laughs> นี่ผ่าปัง 48,000ผ่าตัวอื่นต่อเห็นไหมขนาดวาน้ำก็ยังโดน damage จุกๆเลยนะครับนี่เห็นไหม ทำ damage ได้ดีด้วยนะ นี่กับปุ๊บ อันนี้ต่อให้ไม่จบนะฮะ ก็ S2 มาเข้านี่สิ อันนี้การันตี crit อยู่แล้วด้วยนะ เห็นไหม damage แรงมากนะครับ เล่นกับ Rune Rage ก็ทำตำแหน่งในตัวลุกได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับปึ๊ก นี่ขนาดสาย HP อันเนี้ยมันสาย HP จริงเหรอเนี้ยตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่สาย HP เลยแต่ว่าเป็นสายแบบเอาไว้เล่น arena มันๆนะครับนะตัวนี้ก็เล่นได้ค่อนข้าง มันสะใจตายแล้วตายเลยอะไรแบบนี้นะฮะแบบสนุกมาก แล้วก็ใช้ปีกได้หมดอย่างรวดเร็วด้วย ใครที่หาทีมแบบที่แบบเผาทรัพยากรอย่างเงี้ยแบบเผาปีกเผาอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เผาดีมากเลยนะครับ เราควรจะเลือกตัวไหนดี อันนี้เราเลือกนี้ก็ได้เนาะไปเลยปุ๊บ พอลัสนายถูกเลือกตูม เห็นไหม damage สะใจไวโจเลยนะฮะแรงมากนะครับ ปุ๊บปุ๊บโดน provoke เยอะนิดนึงอะไรเงี้ย นี่ทำ damage นะครับ ยิงปั้งเข้าไปเห็นไหม 7,000 8,000 สาย HP เก๊ <laughs> นี่มันสาย Attack ผสมอะไรอย่างงี้นะครับ ตัวนี้ก็ทำ Attack ได้ง่าย เพราะว่า Base Attack ก็ใช้ได้เลยนะ เนี่ยกด S2 ได้ไหมก็การันตี crit ด้วย โอ้สบายเลยนะ ตัวนี้ก็มีการปรับขึ้นมา ทำให้แบบการตีท่า 2 ก็รุนแรงมากขึ้นนะครับ เนี่ยแบบทำก็สามารถที่จะแบบว่าเป็นตัวที่เอาไว้ไต่ arena เร็วๆ ได้ดีมากในระดับหนึ่งเลยนะฮะเผื่อใครแบบหาตัวแบบเผาปีกเร็วๆ arena ไวๆอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ปั้นมาได้นะครับปั้นมาได้เล่นสนุกเลยนะ แต่เราลองมานี่นะฮะ ตุ้มแหละ นี่เห็นไหม หายวับ หายวับหายวึบนะครับเรียบร้อยเลย ฟิตกระดูกมากนะนี่นะครับ เนี่ยเพื่อนก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้เป็นตัวศาสตร์ที่ดีเลยนะตัวศาสตร์ที่ดีมากนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกมากด้วยนะ นี่ก็ ลองไปปั้นกันดูครับสำหรับตัวนี้ใครมี Rune Rage สักคู่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ ใช้งานง่ายใช้งานง่ายปั้นง่ายนะครับแล้วก็ทำ damage ให้สุดไปเลยนะ เนี่ยปึ๊บปึ้ง damage ก็แรง base attack ก็แรงแล้วก็สามารถเอาไปกระจายใส่ตัวอื่นได้อย่างรุนแรงด้วยนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือนกแก้วลมนั่นเองนะก็อยากให้เพื่อนๆแบบ เกิดหาตัวที่เอาไว้เผาทรัพยากรนะครับผมอย่างเช่นแบบพวกปีกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะปีก arena นะ arena ก็เป็นคอนเทนต์ที่เราต้องเคลียร์ใช่ไหมครับมันก็จะไม่ได้มีแค่แบบว่า arena ธรรมดาใช่ไหมมันมี inter server อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมที่แบบว่าเราจะต้องเก็บทรัพยากรตรงเนี้ยนะครับก็เลยคิดว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่ช่วยในทีม arena ของเพื่อนๆได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับก็ ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับนกแก้วลมแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนเล่นนกแก้วลมแบบไหนได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านที่เข้ามาสมัครกันนะครับแล้วทำให้ผมทำคอนเทนต์สนุกๆอย่างนี้ได้นะครับก็เพื่อสามารถสนับสนุนกันได้ด้วยการกด Subscribe กดไลค์แล้วก็หรือว่าเป็นสมาชิกก็จะขอบคุณมากเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย